สนับสนุนโดย เอส เจ เอส เค Gamer
やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมเป็นสุริการ Stagflation นะผมวันนี้อยู่กับเกมอยู่กับเกมเออไม่ใช่ดิอยู่กับโปรแกรม P P P S S P P นะผมคือโปรแกรมของการเปิด psp ในคอมพิวเตอร์ และเกมที่ผมจะมาเล่นวันนี้คือเกมที่ชื่อว่า Monster Hunter Portable สาม อาร์ ดี นะผม เป็นเป็นเป็นเกมที่อยู่ใน psp แหละ ซึ่งถ้าเกิดอยู่ใน พี อย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่มีโอกาสในการอัดได้ใช่ไหมครับก็ อันนี้ผมตั้งจอยเรียบร้อยนะคือมันจะเล่นอะไรเหมือนแบบเหมือน psp เลยแหละแต่ว่าเล่นในจอคอมนั่นเองสุดยอดป่ะ ลองดูครับลองดูครับ ใครที่เล่น psp นะผมแล้วเล่นเกมมอนทันเหมือนผมนะครับภาคสามหรือ Freedom ไม่ได้นะครับก็ลองทักๆมาดูนะ อาจจะมีการอาจไปนัดเจอเล่นกันหน่อยก็ได้นะสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ยเออ ผมเป็นคนหนึ่งไงที่แบบติดเกมมอนทันอยู่พอตัว ถือว่าเราหลงรักเลยล่ะ ไปกดผิด ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทำการเลือกแต่งตัวละครนิดนึงนะผม ผมจะแต่งตัวละครคล้ายๆใน psp ผมนะ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะผมเล่นในจอยจริงผมตั้งค่าจอยในโปรแกรมนี้มันมันเหมือนว่ามันเซ็ตค่าเข้ากับจอยอยู่แล้วผม ฉะนั้นการที่เราจะใช้จอยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยฉะนั้นก็คุณก็เตรียมตัวไปเล่นกับผมได้เลยครับผม แล้วก็ อุ๊ยกดผิด อ๋อเออถูกแล้วนี่หว่าแล้วผมปรับค่าอะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วคู่นึงนะผมเดี๋ยวผมขอทำตัวให้มันสีดำก่อนผมชอบอะไรมันสีดำๆนะผม สักครู่นะครับ มันจะช้าตรงนี้แหละขออภัยแล้วกัน เอาตรงๆนะเกมนี้ผมลองอัดดูแล้วอะ bitrate แม่งต่ำมากอะ หน้าโคตรตลกเลยอะ โอ้หนึ่งเนี่ยดีละ skin tone ขอวอกๆหน่อยพวก โอเคพร้อม start save save saving her do you want to save game save welcome to world of Monster Hunter อันนี้เป็น cutscene นะผมขอไม่เปิดแล้วกันนะ ข้ามครับข้ามไอสัตว์ข้ามดิเฮ้ยข้ามเออข้าม เราจะไปล่ามันสักตัวก่อนแล้วค่อยปิดเกมนะผม เดี๋ยวอาจจะมีการที่ผมจะเอา backup save จากจากเครื่องเก่าผมมาลงที่นี่ได้นะครับไม่แน่นะไม่แน่ ไม่ใช่เครื่องเก่าดิเครื่องนี้ปัจจุบันดิมาบอกเครื่องเก่าเฮียเสียหมด ใครที่เคยเล่นมอนฮันตั้งแต่ภาคหนึ่งมาจะรู้นะว่าเกมมันสนุกยังไงนะผม แม่บอกว่าให้เราลุกขึ้นมาก่อนแล้วกันนะผมอย่างแรก โอเค ออกไปข้างนอกครับ ผมว่าภาพเล่นในคอมแม่งคมขึ้นหรือเปล่าวะ โอ้เปลี่ยนใจว่ะ ขอไปคำพูดแป๊บเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ที่ตอนเราเข้าเกมครั้งแรกจะมีการแนะนำเมืองนิดนึงนะผมก็คือจะมีร้านตีเหล็กร้านทำอาวุธร้านซื้อขายยาร้านอะไรอย่างงี้ สังเกตว่าสังเกตว่าผู้หญิงทุกคนในเมืองนี้จะหน้าตาคล้ายๆกันนะผม <laughs> อย่าไปหวังอะไรมากเกม พี พี ดีครับ โอเคครับผม มันจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่ใช้ลานรับ quest นะผมคือหน้าตาไม่ค่อยเหมือนมนุษย์เท่าไหร่นะครับ ไป วิ่งไปก่อนเลยอย่างแรก ตอนแรกผมเข้าเกมมาคือต้องคุยทุกคนทั้งหมดก่อนนะผม มันบอกว่ามีแมวให้เราสามารถเลือกได้เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกแล้วกันนะผมตอนนี้ขอคุยให้หมดก่อน คุณสามารถเลือกอาวุธที่นี่ได้ สังเกตอ๋อเลือกสักอันหน่อยไหม แต่ว่าการเลือกอาวุธเนี่ยต้องใช้ในการใช้วัตถุดิบในการสร้างนิดนึงนะผม อันนี้จะมีการขายยานะผม อันนี้เกี่ยวกับหมู่บ้านแมวนะผมก็คือจะมีแมวอยู่ข้างในนี้แล้วก็สามารถ สามารถเลี้ยงดูแมวได้ในนี้นะผมต่อไปเข้าอันนี้ก็คือเข้าหมู่บ้านแมวนะครับ ตื้อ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  นี่กล่องสมบัติของเรากล่องเก็บของอะไรวะง่ายๆอันนี้คือที่ขุดแร่นะผมอันนี้ก็คือที่จับจับแมลงจะเป็นการใส่แมลงเข้าไปใส่น้ำเข้าไปให้แมลงล่ออันนี้คือที่ตกปลานะผมส่วนอันนี้จะเป็นการปลูกฟาร์มแมว ครับผม นี่คือภาพรวมของทั้งหมดแล้วกันนะผมผมไม่ได้กดให้ดูนะมันกดให้ดูเองนะผมผมแค่บรรยายเฉยนะผม สามารถอัปเกรดด้วย point แมวนะผม ไอ้ ไอ้ ไอ้หลุด ไอ้ ยี่หวาย ไอ้วิ่งไปไหนล่ะลูก คือบอกตรงๆนะครับว่า ไอ้ไอ้นี่กูหลุดครับ แกแป๊บ อ่ะหายแล้วโอ้แม่งหลุดไม่รู้เวลาเลยโอ้คนกำลังมันมัน มันบอกว่าสามารถเอาของทุกอย่างเนี่ยใส่ไปในกล่องได้เลยโอเครับทราบจ้ะ อย่างแรกนะผมตอนนี้คือเราจะต้องดูของในตัวเรามีมีเหี้ยอะไรบ้างนะผม ขอบใจมากไอ้เหี้ยโล่งโจ้ง มาครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนวุฒินิดนึงผมไม่ค่อยถนัดดาบดาบเล็กนะผมผมถนัดนี่จะเป็นดาบเทพนะครับ มีให้ว่ะอ๋อมีให้โอเค ผมถนัดพวกดาบใหญ่นะผม คือตอนนี้เรายังไม่มีเงินสักแดงนะผมว่าง่ายๆเดี๋ยวเราจะต้องไปหามอนกระทืบสักตัวหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะผม ชุดป้องกันไม่จะเป็นสำหรับผมหรอกครับ อ้าว โอ้โหให้ไปฝึกก่อน ฝึกก็ฝึกวะ Hunter Info กดไปครับอ่านให้หมดครับแล้วกดออก Weapon Using กดดูดูไปครับไม่ต้องไม่ต้องเล่นนะครับกดดูดูพอ อ่านให้หมดโอเคจบ Fitting Training โอเค หมู่บ้านที่ชื่อยูเคโมะมั้งครับยูเคโมะ โอเคฝึกเสร็จแล้ว ไม่ต้องฝึกนะครับผมแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ไปเลยครับ โอเค ได้เงินเริ่มต้นหนึ่งพันห้าบาทนะผมเป็นค่ายานะผม พันห้าที่ให้นี่ไม่ใช่ค่ายาครับ มันเป็นค่าที่ให้เรารับ quest ได้ครับผมเพราะเราต้องก่อนจะรับ quest เราต้องมีเงินนะผม ก็ มีบอสให้ล่าตัวไหมเนี่ยไม่มีว่ะเอาเป็นล่านี่แล้วกันมังกรขนาดเล็กแล้วกันนะผม กวางนี้แล้วกดสี่เหลี่ยมไปครับ แจ็คกี้ takedown แจ็คกี้นะผม beginner quest นะผมโอเค จริงๆมันจะแนะนำ map ก่อนนะผมถ้าเกิดเราเข้าไปเลือก map เก็บแผนที่อันแรกนะแต่ว่านี้คือผมกดเข้ามาใน quest เลยก็คือจะเป็น กระทืบมอนเลยนะผมก็จะมีการแนะนำนิดนึงก่อนก็คือแนะนำว่าสถานที่อยู่เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะผม สำหรับใครคนที่เล่นไม่เป็นนะผม training mode เมื่อกี้กดเข้าไปเล่นเลยนะครับ weapon using อะไรเงี้ยเออ มันจะมันจะชิวๆกว่านะผมไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วเหรอ โอเคผมหายแล้ว เอาตรงๆนะ รู้สึกว่า keypad แม่งจะกวนตีนอยู่แล้วครับ ดูดิ Keypad แม่งกวนตีนอ่ะแม่งไม่หมุนตามอย่างที่ใจคิดอ่ะ โอเค จะพยายามหมุนหน้าจอคืนแล้วกันนะ ฮะ แกว่งกูโน่ คือเหมือนกับว่ามันดึง pad กับไอ้นี่ไปอันเดียวกันนะครับผมมันก็เลยทำให้กูปวดหัวแล้วครับ เหมือนเรามองจากมุมสูงด้านหลังมันอะ ช่างมันครับเดี๋ยวเราจะขอล่าแจ็คกี้ตัวแล้วค่อยไปปรับใหม่แล้วกันนะผมแจ็คกี้ก็หน้าตาเป็นไงครับ แหลกกว่าเฮียไม่ใช่แหลกหรอกหมุนหน้าจองง ถ้ามึงงงขนาดนี้นะเจอกันหน่อยดิ game set game setting control mapping โอเค โอ้โหเหี้ยนิ่งเลยทีนี้ แต่ปัญหาคือกูจะหมุนหน้าจอไม่ได้เองครับผมตอนนี้ จะต้องใช้ปุ่ม L แทนนะผมไม่เป็นไร ได้เหมือนกันระดับกูได้หมดอยู่แล้ว อ่าเห็นป่ะ ลืมมองออกโทษ ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยอะ เราต้องล่าแจ็คกี้หรือที่อ่าเรียกภาษาไทยไม่เรียกว่าว่าจ็อกกี้ครับผมต้องล่าจ็อกกี้เนี่ยประมาณหกเจ็ดตัวใช่ปะวะ ดู quest info ได้นะผม อ้าวเฮียแล้วไงแล้วกูกดดู quest ไงวะเนี่ย โอ้โหตายเดอะซาร่า ถ้ามึงจะลำบากให้แพทเป็นตัวเดียวกันนะมึงเอ้ยกวนตีนที่ผาย โอเค เราต้องหาแจ็คกี้กี่ตัววะเนี่ยประมาณสามตัวป่ะเพราะเราล่าแล้วสองตัว ให้ตายสิเนาะซาร่า ถ้ามึงจะเล่นยากขนาดนี้แล้วกันนะ อันนี้คือกินเพื่อเพิ่มแบบ stamina ด้านบนนะผมสังเกตด้านบนนะครับ ไอ้กดผิด กดไม่ลงว่ะครับ ลำบากว่ะเดี๋ยวผมจะพยายามหาพยายามหาทางเอ่อ เก็บไฟจาก psp แล้วกันนะผมเพราะว่าอย่างนี้ปุ๊บแล้วกูรู้สึกอนาถจิตมากเลยครับ ไม่เป็นไรขอสคริปต์หนึ่งก่อนแล้วกันให้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนหน้าตาเป็นยังไงนะผม สำหรับคนที่เล่นในเล่นในคอมอาจจะง่ายกว่านี้หลายๆเท่าเลยกันนะเพราะว่าผมไม่แม่งเสือกทะลึ่งไง ใช้ไอ้จอยไง ถ้าเกิดในกรณีที่มันเป็นเหมือนผมนะครับกดหมุนจอไม่ได้ให้กดปุ่ม L แทนนะผมจะหันหน้าไปทางที่ทิศทางที่ละครยืนอยู่นะผม จุดเกิดของแจ็คกี้จะมีสองห้าสี่หกสามนะผม เอ้ยสองห้าสี่หกแปด เจ็ดนี่อาจจะมีหมูป่าแทน ถ้าเกิดเปรี้ยวจัดก็ไปบวกหมูป่าเลยนะครับ แต่ผมขี้เกียจบวกว่ะ แรกๆเนี่ยจะมีมังกรจากกากนี้แหละแต่พอหลังๆจะเจอมังกรตัวเท่าบ้านนะครับคุณมึงจะรู้สึกแบบว่าอ้าไอ้เหี้ย ถ้าเกิดเจ็ดไม่เกิดนะผมก็เราจะวิ่งไปแปดกันนะผมวิ่งเข้าใต้น้ำตกครับ เจอปะวะ ไม่เจอด้วยเฮียมันไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยแจ็คกี้กูเอ้ยจ็อกกี้กู ไปวิ่งไปวนแล้วกันไปแปดก็ได้ครับไปเก้าเก้ามีป่าวะไม่แน่ใจครับปกติเก้าไม่ค่อยเกิด เอาเฮียแม่งเป็นหมู่ฝูงเลยชิบหายงานนี้ มาหรือว่าจะบวกใช่ไหม เล่นดาบใหญ่ไม่กลัวอยู่แล้วครับดาบใหญ่ต้องฟาดฟัน เออโดนแล้วหนึ่งเม็ด หันหลังกลับมาเซ่ เข้ามาเลย พวกมังกรกาก โอ้ยดาบหายดาบไม่ดาบดาบหายคม อะไรกันเนี่ย อ้าว quest เคลียร์ว่ะ อุ้ย ตรงๆนะมันเล่นยากสัตว์เลยเฮีย แร่นิดนึงครับผมแร่ด้วยแร่ด้วย อ้าวยังไม่หมดเหรอวะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ไม่หมดก็ช่างแม่งเฮียกูจะล่ากูจะแล่อย่ายุ่งกับกู เพื่อความมันนะผมขัดดาบนิดนึงนี่การขัดดาบนะผม เดี๋ยวมันมีเทคนิคการเล่นหลายอย่างนะผมตอนนี้ก็เดี๋ยวขอรอขอไปสักพักนึงแล้วกันนะผม แต่ละคนจะถนัดอาวุธต่างแตกต่างกันนะผมฉะนั้นอย่าเล่นตามผมนะผมเพราะว่าผมถนัดอาวุธประเภทดาบใหญ่นะผม ซึ่งชาวบ้านจะช่องเขาจะไม่ค่อยเล่นกันนะผมดาบใหญ่ เพราะว่ามันฟันช้า แต่ว่าที่มันที่ผมใช้เนี่ยเพราะมันมันกันได้ผมผมเวลาผมเล่นไม่ได้กับเพื่อนไง เป็นหน้าที่ตัวรับ damage ไงผม quest complete โอเค เราเราขึ้น quest เคลียร์ผม นะ quest เคลียร์ โอเค กด item คือกด item send to item box ครับผมอ้าวเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย มาหลุดเลยตอนนี้รับของเว้ย อ๋อ ลืมไปสนิทเลยว่า Control Mapping เนี่ยไม่ได้ตั้งไว้ โอ้โหเหี้ยไม่ตั้งก็ไม่ได้ด้วยนะ กวนตีนสัตว์อ่ะโอ้โหดูดิ อืม อ่า Internal Land โอเคครับผมก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเดี๋ยวติดตามใน part หน้าว่าเกมนี้จะถูกแลนจะถูกทำให้มันดูดูดีกว่าเดิมหรือเปล่านะผม อันนี้เป็นคลิปแรกก็เลยขออภัยนิดนึงนะผมมันอุบาทสัตว์เลยครับผมเดี๋ยวขอกลับไปนอนก่อนเมื่อกี้เผลอกดลืม save เชี่ยมากอ่ะมองตรงว่าเชี่ยมาก เออ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยใจแท้ ออกเกมแล้ว continue ขึ้นมาเนี่ย ดูก่อน เดี๋ยวเผื่อไม่ขึ้นกูจะกรี๊ดให้ เออ ค่อยดีหน่อย โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ